ตอนนี้เราอยู่ที่จังหวัดอุดรธานีนะครับ โอ้ย คือเว้าสำเนียงเสียงภาษาไทยเนาะ บาดนี้เนาะ <laughs> เกษตรพึ่งตนเองเฮ็ดอีหยังบาดนี้ เอาเข้าในเมือง เมืองพี่น้องเอ้ย เมียเป็นผู้ขับรถ ว่าซั่นเถาะไป เมืองเอาอุดรธานีพวกเฮาบาดนี้ ปาดติโธ แต่ตะกี้มันบ่มีจังซี่เด้ ปาดโธ มันก้าวไกลอารยธรรม ยิ่งใหญ่ไพศาลเลย บาดนี้มึงดู เสาไฟอันฝั่งซ้ายฝั่งขวา อันฝั่งทางนี้เป็นกองบินเนาะ นี่กองบิน ฝั่งนี้เป็นอันคูขั้นถนน บาดนี้มีไฟแดงเป็นระยะระยะ ว่าซั่นเถาะ ปาดโธ ตะลึงตะการตา เมืองเอาบาดนี้ ปาดโธ พี่น้องเอ้ย จังหวัดอุดรธานีของเฮา เมือง ผมนั่งอยู่ในรถนี่ เมียเป็นผู้ขับรถซั่นดอกว่า <laughs> เว้าสู่ฟัง อันสิสื่อหมายถึงอีหยังบัดนี้ โรควิวัฒนาการมากมาย ประมาณนั้นน่ะ นี่ป้ายเข้าสู่ในจังหวัดอุดรธานีของเรา แล้วก็บาดนี้เมืองเอาบาดนี้ รถมีแต่คันสูงๆ มีแต่คันใหญ่ๆ ปาดโธ บาดนี้ป้าย ELCB อันเสาหม่องนี้นะ เสาสีฟ้า ELCB แล้วก็ LED ประมาณนี้นะ ปาดโธ อันนี้บ่แม่นแหล่งชุมชนเด้อ ปัดโธ ประเทศไทยเฮา มันก้าวกระโดดขนาดนี้บ่ ประมาณนี้ล่ะ บาดนี้ก็สิเข้าสู่ตัวเมือง เมืองจังหวัดอุดรธานี เพื่อไปรับลูกสาว บาดนี้เมืองเสาไฟ ฝั่งอันเสาไฟขวามือนี่นะ นี่ ป๊าด พี่น้องเอ้ย สุดยอดเลย ป๊าด ผมทิ้งสังคมเมืองไป 5-6 ปี เจริญขนาดนี้เลยนะ ป๊าดโธ่ <laughs> เจริญวัตถุครับผม เอาจังไดก็ได้ พวกเฮาก็สิมี พวกเฮาต้องมีอยู่มีกิน มีอาหาร ทุกสิ่งทุกอย่างประมาณนี้ล่ะ ป๊าดโธ่ ต้องลงรถไปนั่งส่องเอามานี่ล่ะ งามอีหลี ประเทศอุดรธานีของเฮา เว้าสู่ฟังซั่นดอกว่า <laughs> ยังบ่ทันฮอดกรมหลวงประจักษ์เด้นี่ ซั่นดอกว่า <laughs> เบิ่งเอาพี่น้อง นั่งอยู่ในรถนี่ล่ะ เอาถ่ายไปเรื่อย ผู้ใดขับ เมียผมนี่แหละ <laughs> โอ้ย คนสี่ตา เอาตามนี้เด้อ เว้าไปหลายมันยาวมันยืด ปืดผมไม้เขาว่าไปแห่งหลาย เว้าไปหลายมันก็ไล่ขยาย คือไปอายหุ่มมาสาว จักบานาหุ่นฮอน และหนาบยู่หยาบยางซั่นดอกว่า สำบายดี สวัสดีครับ